ช่วงเครียดๆบางทีเราก็อยากเข้าป่าเนาะ แล้วทำไมบางคนถึงชอบเข้าป่า มันก็มีหลายเหตุผลน่ะ แล่นวันนี้เรามาพูดเรื่องเหตุผลแรกกันก่อน สวัสดีค่ะ แล่นจะพาไปเข้าป่าเหตุผลแรกของการไปป่าก็คือไปเรียนรู้ ก่อนเข้าป่าเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ในการเตรียมตัว อย่างเช่น เลือกเสบียงแบบที่มันอิ่มท้องหน่อย พกง่าย แล้วก็เสียยาก ถ้าจะให้ดีก็ต้องหีบห่อแบบย่อยสลายได้ มันจะน่ารักมาก วันนี้เราก็จะพาไปเข้าป่าที่เขาหลวงสุโขทัย ทุกที่เวลาจะเริ่มเดินก็ต้องมีการแบบไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาเพื่อเป็นสิริมงคลกันนิดนึง
นะครับไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ เส้นทางเป็นเส้นทางวัดใจนะเวลาเดินลงก็ผมบอกว่าเราก้าวอย่างมั่นคงอย่าไปทำข้อเท้าหักงอหรือว่าหัวเข่าดอกแดกนะครับคือแรงโน้มถ่วงตัวเราเนี่ยหัวเข่าดอกด้องขึ้นมาบางทีกระแทกหินได้ล้มล้มไปอย่างเงี้ยนะครับ ครับผม กระแทกหินเนี่ยหมดสิทธิ์เดินนะครับต้องไปหาเปลงมานะแล้วเวลาเดินนี่เหยียบก้อนหินเนี่ย โอ้โห มีหลายไซส์ครับ มีหลายไซส์บางทีก็สูงยันข้อต่อนี่เลยเจ็ดสามเจ็ดสี่เนี่ยความสูงอ่ะ ครับ มีครับข้างหน้าครับตรงไปก็เลือกเอามีอยู่ที่ซ้ายมือนะครับนะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเขาหลวงคุ้มครอง ครับ ครับที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ที่ในเวลาเข้าป่าเนี่ย ต้นไม้มันก็จะเหมือนๆกันหมด เขาก็จะมีแบบแลนด์มาร์ก อันนี้ก็คือไปเรียนรู้เรื่องการสังเกต แลนด์มาร์คของเขาหลวงนี่จุดเนี้ยก็จะเด่นชัดเลย ต้นนี้ใหญ่ๆเนาะ ภูพรใหญ่มาก รากสูงๆแบบนี้เรียกว่าภูพร ต้นนี้คือต้นมะค่าโมง ใหญ่มาก ต้นมะค่าโมงเนี่ยเป็นต้นไม้หนึ่งที่สำคัญสำหรับป่าดิบแล้ง ตรงนี้เรามาเรียนรู้เรื่องป่าในไทยกันนิดนึง ในเมืองไทยก็จะเริ่มมีตั้งแต่ป่าชายเลน ก็คือป่าตามปากแม่น้ำชายเลน หรือว่าน้ำเค็มบ้างน้ำกร่อยบ้างก็แล้วแต่นะคะ ถัดมาก็จะมีป่าพรุที่เป็นป่าที่เป็นลักษณะน้ำท่วมขังแบบยาวนาน ส่วนมากก็จะมีในภาคใต้กับภาคตะวันออก ถัดสูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นป่าดิบชื้น ป่าดิบชื้นเนี่ยก็จะพบในทั้งที่ราบแล้วก็ที่เขา แต่จะเป็นพื้นที่ที่ฝนตกมากๆๆๆๆๆเกือบทั้งปี อย่างเช่นภาคใต้หรือภาคตะวันออกเหมือนกัน ถัดขึ้นมาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะมีป่าดิบแล้ง ป่าดิบแล้งก็จะเป็นแบบครึ่งๆแบบมีไม้ผลัดใบกับไม่ผลัดใบแบบประมาณครึ่งๆกันเลย ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบมีความแล้งติดต่อกันปีหนึ่งเนี่ยหลายๆเดือนอย่างเช่นสามหรือสี่เดือนอะไรประมาณนี้ ที่เขาหลวงก็จะมีป่าประเภทนี้ค่ะ ป่าดิบแล้ง ถัดมาก็คือเราเรียกว่าป่าเบญจพรรณ ป่าเบญจพรรณเนี่ยต้นไม้มันก็จะมีความแบบ social distance กันนิดหน่อย ไม่ค่อยรักกัน คืออยู่ห่างๆ ใบก็จะแบบไม่ค่อยหนาแน่นมาก หน้าแล้งก็จะมีการผลัดใบก็จะเห็นแบบใบเป็นสีแดงสีเหลืองบ้าง ป่าเนี่ยก็จะมีพื้นดินที่เป็นดินปนทราย ที่เขาหลวงก็มีป่าเบญจพรรณนะคะ ถัดมาก็เป็นป่าเต็งรัง ป่าเต็งรังเนี่ยก็จะมีไม้ผลัดใบที่เยอะขึ้นไปอีก ก็จะอยู่ขึ้นที่สูงขึ้นไปอีกหน่อยนึง เขาหลวงก็จะมีป่าเต็งรัง แล้วก็ป่าสนเขาก็จะเป็นส่วนใหญ่จะอยู่บนยอดยอดเขา จะเป็นต้นสนเยอะๆ เป็นสนสองใบบ้าง สนสามใบบ้าง แต่ที่เขาหลวงไม่มีนะคะ ส่วนป่าดิบเขาก็จะอยู่บนยอดเขาเหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีความเขียวชุ่มชื้น มีต้นเป็นต้นน้ำ เขาหลวงก็จะมีป่าลักษณะนี้เหมือนกัน ที่เขาหลวงก็จะมีป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ ป่าดิบแล้ง แล้วก็ป่าดิบเขา ลักษณะของป่าเนี่ยก็จะมีพันไม้ที่ต่างกัน สัตว์ป่าแล้วก็นกเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ต่างกันเฉพาะบางชนิดด้วยเหมือนกัน อุปกรณ์เราไม่ไหวไปแล้วใช่ไหม
มันออกเป็นตัวขาวไปเลยอะ
กลัว ทีนี้ไม่ว่าจะไปป่าไหนนะคะ สิ่งที่ต้องเรียนรู้ก็คือเก็บขยะกลับมาด้วย ห่ออาหาร ขวดน้ำ จริงๆใส่ถังไว้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าขนกลับมาก็จะไม่เป็นภาระของเจ้าหน้าที่ ที่จะต้องมาจัดเก็บ หรือว่าที่จะเศร้าไปกว่านั้นก็คือสัตว์ป่ามันจะมาคุ้ยถังขยะกิน ก็จะเป็นอันตรายนะคะ น่าสงสารมาก แล้วเมื่อไปถึงยอดเขานะ เราก็ออกแรงเดินมาตั้งชันตั้งไกลนะคะ จะได้มานั่งโง่ๆชมวิวหายใจสูดให้เต็มปอดก่อนกลับมาเผชิญโลกต่อ แล้วการเข้าป่าเนี่ย นอกจากจะได้ไปเรียนรู้ได้ก็ยังมีเหตุผลอื่นๆอีก เอาไว้มาพาไปแล่นแก้เครียดต่อนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการแล่นครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ